ปกติเพลงประจำชาติเขาจะร้องเป๊ะและแม่นยำอันนี้ก็
แต่ไม่เป็นไรค่ะน่ารักน่ารักน่ารักแล้วรักไหมคะ
อ่า
ที่สุ
เขินเลยขอใส่แว่นดีกว่า
ด
ใส่ด้วยเลย
เป็นการปกเอ่อปกปิดความรู้สึกไว้เหรอคะว่ารู้สึกไง
ตื่นเต้นครับนี่มือสั่นอยู่เลยตอนนี้
เอาเมื่อกี้ถามเป็นแฟนชาวไทยไปแล้วชาวต่างชาติบ้าง可爱吗
ใช
可爱
่
พูดได้แค่นี้ละค่ะเดี๋ยวต้องให้นุ่นนิวช่วยนะคะ
เคออ้ายแล้วอ้ายมา อ่า ปนไทยไปเลยครับ
โอเคเดี๋ยวให้ทั้งสองคนเนี่ยทักทายอย่างเป็นทางการอีกรอบนึงดีกว่าทั้งแฟนๆที่อยู่ในที่นี้แล้วก็ในไลฟ์ด้วยค่ะเชิญเลยค่ะ นุ่นนิวก่อนก็ได้ค่ะหรือใครก่อนก็ได้
อืมแต่
ก่อนอื่นเลยนะครับ
ก่อนจะแนะนำตัวครับ
สามสองอ่ะ
สี่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนเอาใจช่วยอยู่ตรงนี้
ไม่เหมือนไม่ได้มาด้วยกันเลย
หนูเดินออกบ้านก็เข้าขาแล้ว ออกมาจากเช้าอยู่ ออกสามสองหนึ่ง
สองหนึ่งโอเคครับ
โอเค สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง Happy birthday โซนโซ
Happy birthday ซนซน
เย้
ขอให้ทุกคนมีความสุข เอา
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ร่ำรวย
เงินทอง
ไหลมา
เทมา
ยังไงคะ
เฮงเฮง
เฮงเฮง
ฮุลาฮุลา
ไม่เกี่ยวเลย
หนูส่งไวเฮียก็คิดไม่ออก ครับ
ครับก็ เมื่อวานเป็นวันเกิดโซนโซนใช่ไหมครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ Happy Birthday นะครับ จริงๆก็อยากจะขอบคุณทุกคนเลยที่อยู่กับหนูกับเฮียมาจนถึงทุกวันนี้นะครับทั้งตั้งแต่คนที่อยู่มาด้วยกันตั้งแต่แรกหรือว่าคนที่เพิ่งมารู้จักกันไม่นานหรือว่า อืม นั่นแหละครับ <laughs> จริงๆก็อยากจะรู้จักทุกคนให้มากกว่านี้ขึ้นอีกเรื่อยๆเลยครับรักทุกคนเสมอเลยนะ
โอเคพี่ซีเป็นไงบ้างคะ
นุ่มนวลมากหนูนุ่มนวลนุ่มฟูมาก ครับก็ <laughs> เสียงใครครับเมื่อกี้ เสียงชัดมากก็ ขอบคุณทุกคนครับผมขอบคุณซนๆทุกคนซันชัยนะทุกคนที่แบบว่าจับมือเดินทางกันมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความสุขความทุกข์เรื่องราวต่างๆที่จับมือกันมานะครับผมก็ มีความสุขมากๆที่ทุกคนมาในวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ทุกคนรอคอยเราก็รอคอยขอบคุณที่ support photobook แล้วก็ support ZeeNuNew มาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับผม Love you
เออ
น่ารักมาก
อยากอยากลองนุ่มฟูเหมือนหนู
ก็ได้นะ
ครับ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวขอแปลสั้นๆดีกว่า เพราะว่าแฟนต่างชาติเยอะด้วย Alright, I would like to sum up real quick. มีอะไรอยากจะบอกหรือว่ามีความทรงจำอะไรไหมคะ ที่อยู่กับซนๆมาหนึ่งปีแล้วประทับใจมาก อยากจะแชร์ อยากจะขอบคุณอะไรเต็มที่เลย
อืม ก็อุ้ยเมื่อกี้แต่ก็ข้ามแนะนำตัวไปแล้วครับ
ไม่เป็นไรทุกคนแต่ว่าอยากจะแนะนำตัวอีกไหมคะ
แต่ไม่เป็นไรครับ แต่ทุกคนก็รู้จักหนูกับเฮียอยู่แล้วแหละเนาะ
หรือว่าหนูมีท่าแนะนำตัว
เอา เอาเฮียหนู
โอเค โอเค ทุกคนก็รู้จักพวกเราแล้วครับ ถ้าถ้าไม่รู้จักทุกคนไม่มานั่งตรงนี้หรอกใช่ไหม
เออ เออ
เออ
อืมครับ
ครับ
ต้องต้องแนะนำตัวก่อน
แนะนำตัวจริง
ใช่ไหมครับ
นิดนึงนิดนึงค่ะนิดนึงเอาภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนด้วยได้ไหม ยากไปไหม
ได้ครับ
ได้เป็นเดี๋ยวพี่เอ่อนุนิวเนี่ยพูดไทยแล้วพี่ซีเนี่ยจะพูดจีนกับอังกฤษ
ได้
โอเคโอเคเดี๋ยวให้เหล่าซือสอนนิดนึงไหมคะเหล่าซือสอนหน่อย
ได้
แล้วพูดว่าอะไร
ขอเวลาแป๊บนึงนะคะอันนี้ ให้เหล่าซือได้สอนนิดนึงว่าจะพูดยังไงดี อันนี้ไม่ได้แกล้งพี่ซีเกินไปใช่ไหมคะ ทุกคนอยากฟังเนาะอยากฟังอันนี้พิธีกรไม่ได้ทำเองนะคะซนๆกระซิบมาได้ยินเมื่อกี้เลย
ใช่
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
โอเคค่ะ ยังไงเอ่ย
ไปเลย
ทางนี้ลุ้นมากเชื่อว่าทุกคนลุ้นมาก
ภาษาจีนก่อนนะครับ
ภาษาจีนก่อนโอเคค่ะ
ไฮไฮ ลินลิน ลายเล
ไหนเลย มาแล้วครับ
ไหลเลยมาแล้ว
ใช่ครับก็ หนูกับเฮียก็มาแล้วเหมือนกันครับมีภาษาไทยครับ
มีภาษาอังกฤษสักนิดไหมคะใครก็ได้หรือว่าช่วยกัน
Hello
Hello everyone. My name is พึกพานิช
ค่ะ
พรุกพรุก and no no
I'm twenty years old.
And anything else?
No, ten years ago.
ไม่มีแล้วครับอ๋อ
Ten years old.
Twenty
Alright.
ครับ
มีมีชื่อภาษาอังกฤษไหมคะ English name. Do you have English name? ชื่ออะไรดี
อ่า Michelle
อะไรนะคะ
Michelle
อ๋อ อันนี้ that's his English name.
สีพึกครับสีพึก
โอเคค่ะอ่ะนุนิวบ้างนุนิวบ้างแนะนำตัวหน่อย
หนูนิวชวลินครับ มีใครยังไม่รู้จักหนูไหมครับตรงนี้ ไม่มีเนาะ
ไม่มีเอามีมี
มียกมือด้วย
มีคนแอบยกมืออ่ะ
หนูลอง
ไม่มีนะคะ
หนูลองจินตนาการถ้าไม่มีใครรู้จักเราแล้วแบบมานั่งตรงนี้เขาเขาต้องมองด้วยใครใครวะเนี่ย มันไม่ เออ
โอเค
โอเค โอเค
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขอกลับมาคำถามเมื่อกี้ก่อนก็คือหนึ่งปีแล้วกับซนซนมีอะไรอยากจะแชร์อยากจะบอกได้เต็มที่เลย
ครับ
หรือว่าความทรงจำที่เอ้ยประทับใจเป็นพิเศษเล่าให้ซนซนฟังหน่อยค่ะ
ก็ทุก moment เลยครับผมที่แบบว่า
ค่ะ
เราเดินทางด้วยกันมาไม่ว่าจะตอน ตอนที่ก่อนที่ซีรีส์จะ on ตอนที่หนูร้องเพลงหรือว่าตอนที่นิ่งเฮีย on ครับผมหรือว่า พวก งานคอนเสิร์ตต่างๆครับผมหรือว่า
อืมค่ะ
โปรเจกต์ gift ต่างๆที่ทำให้พวกเรา ZeeNuNew ครับผมแล้วก็การปั่นเทรนตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะนิ่งเฮียหรือว่างานที่เราทำซึ่งจริงๆอยากจะขอบคุณทุกคนมากทำให้พวกเรามีทุกวันนี้แล้วก็ได้ยืนณจุดที่สำหรับเรารู้สึกมันสูงขนาดนี้ต้องขอบคุณซนๆมากๆเลยครับที่แบบว่า support ZeeNuNew มานะครับผมและที่สำคัญก็ขอบคุณหนูมากที่จับมือเดินทางกันมาแล้วลุยกันมาตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับผม อย่าทำหน้าหวานสิ มากระพริบตรงกระพริบตา
ก็แค่ยิ้มเอง
โอเค ประมาณนี้ซนๆเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่านุนิวบ้างเป็นยังไงคะแชร์หนึ่งปีที่อยู่กับซนๆมา มีอะไรเกิดขึ้นและประทับใจบ้าง
ทุกอย่างเลยครับ
เฮียรู้เฮียรู้ งานไหนที่มีกินนั่นแหละหนูจะมีความสุขที่สุดที่ซนๆกินไปกับหนู
อุ๊ยงั้น
ใช่ครับอันนั้นก็จะเป็นความสุขเป็นพิเศษครับเวลาที่ได้กินกับทุกคน <laughs> ครับด้วยแล้วก็อย่างที่เฮียพูดเมื่อกี้เลยครับทุกๆอย่างเลยที่ทุกคนทำให้มอบให้หนูกับเฮียครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสิ่งของหรือว่า เอ่อที่เป็น ทั้งกำลังใจความสุขรอยยิ้มที่ทุกคนมีให้หนูกับเฮียตลอดก็ขอบคุณที่ทุกคนเดินทางมากับ หนูกับเฮียจนถึงวันนี้ครับก็อยากจะจับมือ นี่ว่าจะจับมือกับเฮียแล้วก็จะจับมือทุกคน อ้าวเฮียชูหน่อย ไปด้วยกัน
เดี๋ยว ตกใจตกใจว่าชนะรางวัลอะไร เฮ้
ไปด้วยกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะคร
ใชั
บ
่
โอเคปรบมือให้ ZeeNuNew อีกทีนึงค่ะ น่ารักมาก
feeling เมื่อกี้ เหมือนเฮียชกมวยแล้วชนะ
เออเป็นนุนิวชกหรือพี่ซีชกคะ หรือชกชกกับใคร ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ อยากขึ้นสังเวียนอยู่นะ
อ่า ต้องรอรุ้นว่าจะมีไหมอ่าโอเค เดี๋ยวขอแปลสั้นๆให้แฟนๆแล้วกันนะคะ ก็เอ่อ ZeeNuNew said that one year with Son Son is so meaningful and they really wanna thank you all of you guys that give them so much love and support and uh, there's still so much more to do together so please holding hands เอ่อจับอีกทีได้ไหมคะ holding hands and keep walking together ประมาณนี้ค่ะ เพื่อที่แฟนๆอินเตอร์จะได้เข้าใจด้วยว่าเอ้ยพูดถึงอะไรอยู่ โอเค เดี๋ยวเราพูดคุยอีกนิดนึงดีกว่า อันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านแล้ว เป็นคำถามที่ทางโซนๆเนี่ยได้ส่งเข้ามา มีใครส่งเข้ามาในทวิตเตอร์บ้าง ยกมือหน่อย พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมไหมพี่ซีพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมครับผม
อ่า โอเค เดี๋ยวเริ่มจากคำถามแรกก่อน อันนี้เป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้มากว่าการเกิดขึ้นของ photobook เนี่ยมันเป็นมายังไงทำไมอยู่ๆพี่ซีกับนุนิวถึงอยากจะทำ photobook เล่มนี้ออกมา เล่าให้แฟนคลับฟังเอ่อฟังหน่อยค่ะ ใครดี
เอ้ย <laughs> ครับหนูละกัน ก็จริงๆก็รู้สึกว่าแค่อยากมีอยากมี photobook เป็นของตัวเองบ้างครับ ใช่จริงๆหนูกับเฮียก็ถ่ายแบบว่าถ่ายแบบถ่ายมาค่อนข้างที่จะหลายหลายงานแล้วพอสมควรครับก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีเป็นของตัวเองบ้างสักเล่มหนึ่งจะเป็นยังไง ซึ่งคอนเซปต์ก็คือ every time with you ครับ ก็จะเป็นเอ่อเรียกว่าทุกเวลาที่อยู่กับคุณครับใช่ในคอนเซปต์ใน photobook ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนช่วงเวลาต่างๆที่หนูได้อยู่กับเฮียไม่ว่าจะเป็นทั้งมีทั้งตอนเอ่อตื่นนอนมี
ค่ะ เอ้ย
อ่าพอดีอะไรน้ำน้
อะไรนะคะ
เหมือนเหมือนจะได้ยิน
ำ <laughs> ไม่อะไรน้ำน้ำ
อะไรนะดำน้ำหรือว่าอะไรคะเมื่อกี้
ตื่นนอนปาร์ตี
ตื่นนอน
มีตื่นนอน้มีปาร์ตี้มี
แล้วก็
ปาร์ตี้
เล่นน้ำด้วย
เล่นน้ำ อ่า
ใช่ครับ
อาบน้ำแล้วก็
เออ ค่ะ อะไรอีก
มีอื่นๆอีกครับ
นั่นแหละครับมีมีครับมีดู
ประมาณนี้
หลายๆคนอาจจะได้เห็นใน photobook แล้ว สวยไหมฮะ
สวย แอบเห็นมาแล้วเหมือนกัน
อืม
ดีทุกรูปดีทุกเซตเลย
ใช่
แล้วมีเซตไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะของทั้งสองคน
ของส่วนตัวชอบสระน้ำครับผม
สระน้ำเพราะว่าอะไร
รู้สึกมันมันสบายแล้วมันแบบชิลแล้วแบบเขาเรียกว่าได้ปลดปล่อยแล้วหนูซนมากตอนเล่นสระ
ยังไงยังไงเล่าเล่านิดนึงเล่านิดนึงพี่สี่
ก็เวลาแบบว่าเล่นสระหนูก็แบบ
ว้าวละ
โอเคโอเค
โอเค
ใช่
แล้วนุนิวจริงไหมคะ
จริงครับ
สดชื่น
จริงเอาจริงนะคะไม่แก้ตัว
มีเอ่อที่เป็นถือเมลอนด้วยในสระในสระน้ำครับก็จะมี
เลมอน
อ้าวเมื่อกี้ผมพูดเมื่อกี้ผมพูดอ้าวเมื่อกี้ผมพูดเม
เลมอน เมลอน
เลมอน
ลอนเหรอ
เม
อ้าวเหรอครับ
ไม่เป็นไรเมื่อกี้เมื่อกี้ทุก
อ้าวไม่ได้พูดเมลอน
เมลอนลูกใหญ่ไป
คนได้ยินว่าเลมอนใช่ไหมคะเลมอนเลมอน
เลมอนเมื่อกี้ผมพูดว่าเลมอน
เลมอนเลมอน
เลมอน
ใช่ครับก็จะแบบเลมอนของฉัน นี่ด้วยครับน่ารักดีครับแบบมีกอดเลมอนเยอะๆน่ารักก็จะมาเล่นน้ำแบบว้าว
ค่ะ
ใจจริงๆอยากให้หนูแบบจ่อมลงไปทั้งหัวอะไรเงี้ยแต่แบบ
อันนี้แกล้งแล้วอ่ะ
จะมีถ่ายต่ออะไรเงี้ยไม่ได้
อ๋อ โอเคค่ะแล้วนุนิวมีเซตไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบเซตอืมตื่นนอน
ตื่นนอนเพราะว่า
ตื่นนอนครับที่แบบว่าเจาะอืมเพราะว่าชอบนอน
โอเค ได้ได้ค่ะ
หนู หนูง่วงนอนแหละหนูง่วงนอน
เป็นเหตุผลได้เหมือนกัน
ก็ รู้สึกว่ามันสวยดีครับแบบค่อนข้างมีความแบบ
อ่าค่ะ
bright ๆขาวๆหน่อยแล้วก็จะเห็นหนูกับเฮียแบบก็ อาจจะมีแบบหยิบผ้าห่มขึ้นมาเล่นหรือว่าแบบแกล้งกันไปแกล้งกันมานิดนึงครับรู้สึกว่าน่ารักดีครับ
เฮ้ยแต่จริง จริงๆการถ่ายแบบบนที่นอนเนี่ยสบายอะแบบว่าก่อนที่จะถ่ายเราก็ปึ๊บ
หลับ
เหมือนเขาเปลี่ยนเลนก็
หลับ
ต่อ
อ่าโอเค เดี๋ยวแปลนิดนึงแล้วกันเมื่อกี้พูดยาวมากเลยค่ะไม่รู้จะเริ่มต้นแปลจากตรงไหนดีเอาแบบสั้นๆ
ฮะ
So uh, the reason why that ZeeNuNew uh, came up with this photo book because they have been doing so many shooting together, so uh, they just thought that uh, it would be great if ZeeNuNew have the first photo book together. And P C favorite set is the pool set because uh, he think it's really refreshing and they have so much fun while uh, they have so much fun while shooting that. And NuNew favorite set is uh, the one waking up on the bed because uh, NuNew said he loves sleeping. Is that right?
Yes.
Yes.
Me too me too.
Okay. ชอบนอนนะคะโอเค
ชอบนอน
ได้ค่ะอ่ะ มาพูดคุยกันเพิ่มเติม อันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านอีกอันหนึ่งที่น่ารักมาก แล้วก็อยากจะให้ลองทำ
รักซนๆได้ไม่มีคำว่ารักใช่ไหมฮะ
ยากไหม ใครเป็นคนส่งคำถามมาคะเนี่ย
หนูคิดออกแล้วหนูคิดออก
เดี๋ยวให้เวลาพี่ซีกับนุนิวคิดแป๊บหนึ่ง So uh, I asked P C and NuNew to express their love to Son Son without saying I love you. So let's see what they're gonna choose to tell you how they love Son Son. พร้อมไหมคะ
หนู
พร้อมครับ
หนูทำตามเฮียนี่เราจะแบบคมคม
ยังไงเอ่ย
โอ๊ย
ไม่โดนไม่โดน
โค
ออกปากเลย
บาทครับ
ไม่นี่กระโดด
กระเดิดก่อนเนาะ
เขาเรียกว่ากระโดดและอบก่อน
อ่า
ใช่แต่เราจะกระโดดพร้อมกันเอง
แล้วก็กว้างๆเลย
กระโดดสูงๆด้วย ชนเพดาน
ตอนโดดต้องอ้าขาด้วย
อ้าขาเพราะว่าซนๆเราเยอะเนาะ
อ่าโซนๆเยอะ โอเค อ่าเดี๋ยวลองทำอีกได้ไหมคะ เดี๋ยวให้สัญญาณนะคะ สาม สอง หนึ่ง โอเค น่ารัก
อ้าว
น่ารักมาก Okay, alright, so that one is the pose that when ZeeNuNew want to hug all the sonsons, and that's how they tell you I love you without saying the word.
Again, again, again. Yes. One more, one more.
น่ารักมาก
อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
อีกรอบเหรอคะ Okay, one more time.
หนูต้องทำคม
เมื่อกี้ยังไม่สวย
ยังไม่สวยนะอ่ะทุกคนเตรียมกล้องนะคะ
ๆเมื่อกี้ไม่สวย
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
โอเคค่ะ สาม สอง หนึ่งกระโดดเย้ น่ารั มากอันนี้โอเคแล้วยังคะ
ข้อความไม่ค่อยดีครับ
โอเคแล้วนะครับ
ไม่จริงพี่ซีเรายังไม่เท่าไหร่เองใช่ไหมยังหนุ่มยังแน่นเนาะ ใช่ ยังอะไรนะคะ สามขวบ
สองขวบ
พวงมาหมีเหรอ
ไม่ต้อง ไม่ต้องมาหลอกกัน
โอเคค่ะก็มาที่คำถามต่อไปกันเลยดีกว่าอย่างรวดเร็วอันนี้ซนๆฝากถามว่าถ้าซีนุนิวต้องสลับร่างกันหนึ่งวันนุนิวจะทำอะไรในร่างของพี่ซีและพี่ซีจะทำอะไรในร่างของนุนิวจะไปกินไปเที่ยวไปเล่นอะไรได้หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแปลก่อนแล้วเดี๋ยวให้แปลคิดแป๊บหนึ่ง
โอเคครับ
Alright, so I asked พี่ซี and NuNew that if they could switch bodies together for uh, they could switch bodies for one day, what would they do? What NuNew could do in พี่ซี bodies and what would พี่ซี do in NuNew body? Alright พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ใครตอบก่อนดี
เฮียก่อนละกันครับ
คำถามนี้เคยตอบหลายรอบแล้ว
เอาเคยตอบไปแล้วโอเค
ใช่แต่รู้สึกยังไม่เคยตอบตอบแบบนี้ครับผมรู้สึกว่า ถ้าสาระกับหนูใช่ไหมแล้วก็ จะตื่นขึ้นมาแล้วก็ร้องเพลงแล้วจะรู้สึกว่าตัวเองร้องเพลงเพราะมาก
อยู่ในร่างตัวเองเฮียก็ร้องเพราะ
ไม่เพราะ
พร้อมพร้อมไหม
เพราะ
พร้อมซนซนยืนยันแล้ว
ไม่เพราะ
เพราะ
แต่พอน้อยกว่าหนูไงแต่อยากร้องเพราะให้เท่าหนู
เพราะ
พร้อมเหมือนกัน
พอรู้
ยังไงคะลองลองได้ไหมเดี๋ยวสมมตินี้อยู่ในร่างนูนิวละเดี๋ยวให้พี่ซีแบบ
ใช่ตื่นขึ้นมาก็จะร้องเพลง
lip sync แล้วนิวยืนข้างหลังร้องเพลงให้หน่อยได้ไหมสั่นฟัน
ยังไงอ่ะ
So P C should to uh, if he could switch body with NuNew, he said that he could sing all day long because he thinks that NuNew voice is, is really beautiful. So I will let P C sing by NuNew voice. พร้อมหรือยังคะ
ขอบคุณมากครับสำหรับ
สานฝัน
การที่ทำสานฝันให้ผมเป็นจริง
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนปรบมือส่งแบบใหญ่ๆ เดี๋ยวเป็นสมมติว่าเป็น step ของพี่ซี
หนูร้องเพลง
โอเคนะคะ Alright, if you guys are ready, please give a big round of applause to พี่ซี มาเรียกค่ะมาเรียกค่ะ
หนูเอายัง เดี๋ยวเดี๋ยวปากไม่ตรง
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันมีไว้ให้เธอเมื่อฉันพาชีวิตที่คิดให้เราพบเจอจะขอเธอไว้ให้นานเท่านั้นฟ้าที่ฉันรักเราฉันข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราไกลกว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอได้เพียงสิ่งใด
เอาทุกคนปรบมือได้ โอเคปรบมื ค่ะ สุดยอดมาก
ขอบคุณมากครับ
สุดยอดมาก เมื่อกี้
ซีร้องเพลงเพอไหมฮะ
เฮียร้องพอไหมครับ
พอ
โห
อาจจะแบบมีจังหวะยานๆหน่อยขอโทษด้วยนะครับ
โอเคอะมาที่นูนิวบ้างดีกว่า ถ้าสลับร่างกับพี่ซีได้หนึ่งวันจะทำอะไรดี
กิน
ห้ามตอบว่ากิน
ใช่หนูจะตก
หนูจะกินให้อ้วนเหรอ
ใช่หนูจะแก้เฮียไงหนูจะกินเยอะๆเพราะปกติเฮีย ช่วงนี้ก็เฮียไม่ค่อยได้กินเยอะกับหนูเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับต้องคุมอาหาร
ใช่เพราะเฮียจะคุมอาหารแล้วเพราะฉะนั้น หนูจะกิน กินกินก็กิน
มีมีอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมเอ่ย จะเอาร่างพี่ซีไปกินอะไรดี
กินเออจะกินขนมเยอะๆเลยครับใช่เพราะว่าเฮียไม่ค่อยยอมกินขนมด้วยครับ
กินขนมเยอะๆอ่า Okay, alright, so if NuNew could switch body with P C, the one thing that he would do is going to eat everything on earth, especially sweets, because P C don't, uh, doesn't really uh, eat sweets, so that's one thing NuNew choose to do.
กินให้พุงแตกเลย
ประมาณ ให้พุงก่อนพุงแตกเลยเหรอคะ
ให้พุงแบบ ออกมาเลย
แล้วถ้าพี่ซีตื่นมาตื่นมาเจอร่างตัวเองในอีกวันจะรู้สึกไง
จินตนาการน่ากลัวมากตอนนี้ ก็รู้ครับว่าใครทำ
ว่าใครทำ
เอา
โอเคอะมาที่คำถามแบบซึ้งๆกันบ้างนี้ซนๆถามมาว่า มีเรื่องไหนที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่มั่นใจ แต่เราเนี่ยรู้สึกว่าเราชอบในสิ่งนั้นของเขา แล้วเราก็อยากจะบอกให้เขารู้ เป็นเคยบอกแล้วหรือยังไม่เคยบอกก็ได้หมดเลยค่ะ ลองแชร์ให้ซนๆได้รู้กันหน่อย Alright, so I asked P C and NuNew about is there any side of the other person that you adore but he's not confident with?
อื ม
So please let him know and lift him up. เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ใครก่อนดี
เฮียคิดแป๊บ
อ่ะ หรือนุนิวก่อนไหมเอ่ยนุนิวก่อนไหม
อ่ะงั้นผมก่อนก็ได้ครับ
ได้ค่ะ มีอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าพี่ซีไม่มั่นใจแต่ว่าอยากจะบอกให้เขามั่นใจในตัวเองเยอะๆ
อืมก็ เรื่องร้องเพลงครับ
แน่ว่าแล้วต้องพูดเรื่องนี้เมื่อกี้ผมอ่านเรื่องนี้ก่อน
อ่าเรื่องร้องเพลง
ถ้าไม่ใช่ร้องเพลงล่ะ
อ้าวเอาร้องเพลงก่อน
มันมีหลายอันเลย
เอาร้องเพลงก่อน
โอเคโอเค
อ่าร้องเพลง
ครับก็ เฮียจะไม่ได้มั่นใจใน
ค่ะ
ว่าไม่ได้มั่นใจในการร้องเพลงของตัวเองสักเท่าไหร่แต่ว่าทุกคนกับหนูอยากบอกว่าเฮีย ร้องเก่งขึ้นมากๆเลยครับร้องเก่งขึ้นทุกวันร้องเพราะขึ้นทุกวันเลย ทุกคนก็ชอบฟังเสียงเฮียใช่ไหม หนูก็ชอบครับอยากให้เฮียร้องแบบนี้ไปเรื่อยๆร้องกับหนูก็ได้
เดี๋ยวลองให้ฟังยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะทุกคนเตรียมนะคะพี่ซีจะไลฟ์ร้องเพลงนะคะทุกเช้าวันละอย่างน้อยห้านาทีถือว่าเป็นการทำการ บ้านส่ง ดีไหมคะ
ครับ
โอเคไม่แกล้งละ Alright, so NuNew said that P C uh, usually does not confident about his singing skill, but NuNew would like to say that Son Sons and NuNew really appreciate his effort in getting better every day. So please clap your hands for P C again. โอเคค่ะอ่ะ มาพี่ซีบ้างเมื่อกี้มีเวลาได้คิดแล้ว มีอะไรที่รู้สึกว่านุนิวอาจจะยังไม่มั่นใจในเรื่องนี้ แต่เรารู้สึกว่าทำได้ดีละ อยากจะให้กำลังใจเขาให้มากขึ้น
ก็เอ่อที่เห็นบ่อยที่สุดเนาะก็
ค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องถ่ายรูป ใช่หนูเป็นคนที่แบบว่าหนูชอบพูดว่า อันนี้สวยไหม
อ่า
เออไม่เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในการถ่ายรูปหมายถึงว่าถ่ายให้คนอื่นด้วยหรือว่าโพสต์ด้วยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะการถ่ายแบบหรืออะไรอะไรเงี้ยแค่จะบอกว่าคนแต่ละคนก็มีความถนัดต่างกันก็มันฝึกกันได้คนเราไม่ได้แบบว่าเก่งในทุกด้านแบบทุกอย่างมันเราค่อยเดินทีละก้าวค่อยเป็นค่อยไปไม่ว่าจะกับอะไร
ค่ะ
เงี้ยเหมือนกันก็ฝึกร้องเพลงอยู่หนูก็ฝึกถ่ายรูปถ่ายแบบอย่างเงี้ยใช่เดี๋ยวก็เก่งขึ้นเรื่อยๆครับผม
หนูนิวเก่งหรือยังคะทุกคนปรบมือหน่อย
สนุกมาก
ผมถ่ายรูปไม่ค่อยเก่งครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วโพสท่าโพสท่าถ่ายแบบไป
เอาเอา โพสท่าหน่อย
เอา
เฮียนิว
เฮีย
ให้พี่ซีโพสด้วยดีกว่า เดี๋ยวไม่แฟร์โพสด้วยกันเลย ทุกคนถ้าสมมติว่ากลับบ้านแล้วพี่ซีคือเอ่ออาฆาตมาตร้ายต้องช่วยปกป้องพิธีกรแล้วนะคะ
เฮียนำเลยเดี๋ยวหนูทำตามเป็นการเรียนรู้
ที่ ที่คิดไว้มันเหมือน
ช่วยกันช่วยกัน
เป็นการเป็นการเรียนรู้ไง
อ่าใช้ใช้คำนี้ก็ต้องโพสแล้วแหละ
Alright เอ่อเดี๋ยวขอ ให้ทุกคนแปลนิดนึงแล้วเดี๋ยวซ้อมกันไปก่อนซ้อมกันไปก่อน Alright, so uh, P C said that NuNew usually he's not confident about taking photo shoot because he thinks that uh, his pose or his style is not like like other people, like the professional models.
เป็นการเรียนรู้ อยากให้โพสท่า
But P C would like to say that uh, his everyone has different styles, so just keep improving yourself and you're gonna be the best version of yourself one day. And P C here to cheer NuNew up. พร้อมไหมคะ
อยากให้โพสท่าแนวไหนครับ
ถามทุกคนดีกว่า
เท่
แนวไหนดีแนวไหนดีอ่ะเดี๋ยวมี
ๆเนียน
กดหนึ่งนะคะ น่ารัก กดสองเซ็กซี่
ๆน่ารัก
กดสามเท่นะคะ
เซ็กซี่
โอเคนะคะ So uh, the first one, the cute style, the second one.